สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะผมการแข่งขัน Pokemon Shin Gym Battle นะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่าก็มีเรื่องของการย้ายร้านนะฮะมามากมายนะผมร้านเราก็กลับมาเปิดบริการอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม อาทิตย์นี้นะฮะก็เป็นการ battle ระหว่างครับคุณบีมครับผมกับ deck Ancient Box นะฮะก็คือเป็น deck จากคำนวณเล็กนั่นเองนะครับปะทะกับเพชรครับผมกับ deck เป้าเจียนอิลูกาแมนนะครับผมต้องมาดูกันนะครับว่าใครจะชนะไปดูกันเลยครับ และจังหวะนี้นะครับผมเกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับ โดยที่คุณเพชรเป็นฝั่งเริ่มก่อนนะฮะและเปิดมาโดยการใช้ โบฟิตมิตรภาพครับผม เพื่อที่จะหาโปเกมอนพื้นฐานนะฮะมาลงที่ bench ได้สูงสุด2ตัวครับผม แต่มีเงื่อนไขก็คือต้องมี HP ไม่เกิน 70 นะครับ และเลือกเป็นเซบีเอะ2ตัวครับผม และโบฟินอีกใบฮะ เรียกว่า มือค่อนข้างดีฮะ ตั้งบอร์ดรัวๆนะครับผม และมาเป็นนามิอิรุกะฮะ กับบิปป้ายตัวหนึ่งครับผม และใช้เป็น stadium ครับผมเสาโปเกสต็อปฮะ แล้วมาสั่งใช้งานเลยครับผมโม3ใบครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าการที่โมโดนเป็น item ฮะจะได้ขึ้นมือครับผมถ้าไม่ใช้ก็ลงกองทิ้งไปเหมือนเดิมฮะและได้เป็น item 3ใบฮะ และผ่านไปครับผม ฝั่งคุณบีมฮะและมาถึงใช้เป็นเนสบอลครับผม มาเป็นเรเดียนเกโคกะครับ และใช้ ability ของเกโคกะครับผมการที่ซ่อนอยู่ฮะทิ้งพลังงาน 1.2 ครับแล้วใช้เสาบ้างครับแต่ไม่ติดฮะทิ้ง3ใบเลยนะครับผม อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าในทางตำแหน่งการของคุณบีมนะฮะจะมีแยกเป็น2กองนะครับมีตำแหน่งการ์ดทั่วไปกับการ์ดที่ติดโบราณนะฮะคุณบีมอยากเพื่อความสะดวกสบายในการใช้ท่านะครับผม และ ใช้โปเกกิคันสูนะผมและเลือกเสิร์ฟเป็นจิตมุ่งมั่นของศาสตราจารย์โอลิมครับผม จากนั้นครับ Hyper Ball เลยฮะ และมาเป็นจันคำรถอีกตัวหนึ่งครับผม และสั่งใช้งาน support โอลิมฮะ เลือกเอาพลังงาน เพื่อติดให้กับโปเกมอนตัวละใบนะฮะผมแล้วก็จั่วการ์ด3ใบครับ แล้วก็ติดไอเทมโปเกมอนนะครับผม บูเอเนจีโบราณครับผมดังนั้นผ่าน turn ไปฮะ ทางฝั่งของคุณเพชรนะฮะ และใช้ Hyper Ball ไปครับ และเลือกมาเป็นบิดารุครับผม และสั่งวัฒนาการตัวหลังเลยครับผมแต่ว่ามือยังคงเป็น5ใบฮะ ยังไม่สามารถที่จะจั่วได้นะครับ จากนั้นหมุนเสาครับ มาเป็นเซบีเอะ ได้ซุปเปอร์กู้คืน2ใบฮะ แล้วผ่านเลยฮะ ฝั่งคุณมีนครับเขาเคยมาใช้เลยครับผมเสาเกสต็อปฮะ หมุนเสาอย่างรวดเร็วครับผม เมื่อกี้ครับได้มาเป็นโปเกสต็อปใบเดียวนะครับที่เหลือทิ้งนะฮะ จังหวะนี้นะครับ และใช้เลยครับผม การนำทางนักสำรวจนะครับผมเปิดบทสรุปของการ์ด6ใบฮะ หาการ์ดที่ชอบ2ใบขึ้นมือครับที่เหลือก็ทิ้งไป และเลือกเป็นจันคำรนครับผม เลือกเป็นจันคำรนกับภาชนะแห่งผืนปัตตภีครับ หรือเปลี่ยนใจ ฮะแล้ว ไม่เปลี่ยนนะฮะ และใช้ภาชนะแห่งผืนปัตตภีเลยฮะ search พลังงานพื้นฐานเด็กได้สุด2ใบขึ้นมือครับผม แล้วส่งตัดเลยครับ จากนั้นการ์ดที่ซ่อนอยู่ครับผม ลงจากขมือใบหนึ่งติดจี้ฮะแล้ว ตีเลยครับผมโจมตีด้วยถ้าโจมตีนะฮะปีกลูกศรคันสนองแค้นนะครับผมใช้2จี้มืดนะครับ damage 70นะครับแล้วก็ damage จะเพิ่มขึ้นตามการ์ดติดโบราณที่อยู่ในทิ้งการ์ดของเราเองนะครับผมและจากวันนี้เป็นเครื่องของเพชรนะฮะแล้วก็ ใช้ไหเรียกจี้ขึ้นมาเหมือนกันครับผม และหมุนเสาฮะ ได้ลูกอมประหลาดขึ้นมาครับผมแต่เสียใครจากการโม่ไปฮะ แล้วก็ยังผ่าน turn อยู่ฮะโอ้โห จังหวะนี้ยากเลยครับ และฝั่งของคุณบีครับผมเริ่ม turn มาใช้เอสเปคครับกล่องลับครับผม การ์ดใบนี้นะครับผมจะใช้งานไม่ได้เกิดว่าไม่ทิ้งการ์ดในมือ3ใบนะครับ และทิ้งเป็นทิ้ง3ใบนี้ แล้วถ้าทิ้งนะครับจะสามารถหาการ์ด item ติดโปเกมอน support แล้วก็ stadium อย่างละใบขึ้นมือได้ครับผม เป็นการทิ้ง3ที่ได้4ใบจาก deck ขึ้นมือครับผมค่อนข้างเก่งมากๆเลยทีเดียวใบนี้ แต่ cost ก็หนักฮะทิ้งมือ3ใบแต่ก็ combo กับ deck ที่ต้องการจะถมหลุม อย่าง deck โบราณเล็กครับผม และ ต้องดูนะครับเขาจะเอาอะไรขึ้นมาบ้างนะฮะ และ เอาแค่2ใบครับผม เลือกมาแค่นี้ครับและเดสบอลเลยครับ จันคำตัวที่4มาแล้วฮะโอ้โห และใช้โอลิมฮะ เลือกติดจี้ให้กับ2ตัวหลังครับจากนั้นจั่วกัด3ใบครับผม ในทั้งจี้ในทั้งมือครับเก่งจริงกับเด็กนี้ แล้วใช้ ไหต่อเลยครับผม แล้วมาครับได้จี้มาอีกใบฮะ โอ้โห เรียกได้ว่ารีดกองรัวๆจากนั้นครับป่าเฮวันแห่งฮิซุยครับผม เปิดในไพ่ตัวเองนะผมจะสามารถหาความพื้นฐานที่เจอเอาขึ้นมือได้นะครับผม ถ้าทำ แต่เหมือนจะเลือกไม่เอาอะไรครับผม ตอนนี้ไพ่ก็ยังเป็น5-6อยู่นะฮะ จากนั้นติดจากมือตอนนี้จากมนพร้อมตี3ตัวแล้วครับผมแล้วตีไปเลยฮะโอ้ย CBA ไปแล้วครับตอนนี้ไพ่เป็น4-6นะฮะ ทางฝั่งของคุณเพชรนะฮะ แล้วใช้เสาครับผม นันจโมไปอีกใบฮะ โอ้โห ไม่มี support ขึ้นมือมาเลยฮะ และใช้ Hyper Ball ไปครับ และ search เป็นเซเกฟขึ้นมาครับผม และปาลูกอมปลานะครับผม แต่ตอนนี้ครับคุณเพชรพยายามจะระบายมือตัวเองก่อนนะฮะ เพราะว่ามือไม่พร้อมจริงๆฮะ และใช้เป็น ซูเปอร์กู้คืนนะฮะ นะครับ แล้วก็เลือกเอาจี้ใบเดียวขึ้นมือครับผม หาได้ถึง4ลูกแต่เลือกที่จะเอาลูกเดียวขึ้นมือนะฮะ แล้วใช้ ability ของเซเกฟครับติดให้กับนามิอิรุกะนะครับผม แล้วใช้เป็นซูเปอร์กู้คืนอีกใบหนึ่งครับผม ติดจากมือนะฮะ แล้วก็ใช้ ability เซเกฟติดจี้ตามให้บิดารุครับผม นะครับผมจากนั้นติดจี้แต่เซเกฟครับจากนั้นโจซียาเบตี้ของมิดารุครับ จากนั้นใช้เฮวันฮิซุยครับผมและ ได้เป็นเรเดโคกะนะครับผมที่น่าติดไพ่นะครับทำให้เล่นยากช่วงต้นเกมนะครับผม และใช้การที่ซ่อนอยู่ครับผม และใช้เป็น Hyper Ball มาแล้วครับผมอิรุกะแมนนะ ผ่านไปเลยฮะ และฝั่งของคุณบีมครับผมยังรับอย่างต่อเนื่องฮะ การนำทางนักสำรวจนะครับผมเปิดบทสรุปของการ6ใบฮะ หาการ์ดที่ชอบ2ใบขึ้นมือครับที่เหลือก็ทิ้งไป และใช้ไปหายามราตรีครับผม มีการเช็ค damage ก่อนนะฮะว่าตอนนี้ถึงไหมนะฮะ มีการเช็ค deck เช็ค damage ก่อนนะครับ แล้วตีเปี้ยงครับผมอิลูกะแมนที่ตั้งมานานแต่ตายแล้วฮะ ทีนี้ต้องดูว่าฝั่งของคุณเพชรจะทำยังไงครับผมและ มาเป็น สาวโปเกสต็อปครับผมได้3ใบขึ้นมืออีกแล้วฮะโอ้โหสุดยอดจริงครับ และใช้เป็นเนสบอลครับผม เหมือนจะเลือกไม่เลือกอะไรขึ้นมาฮะ และ สุยากู้คืนครับผม เอาจี้4ใบจากในแต่ทิ้งการ์ดขึ้นมือฮะ แล้วการ์ดที่ซ่อนอยู่ครับผม แต่ละใบ ยังคงไม่เห็นหน้าของ support ฮะ ใช้ ability เซเกะครับผม ติดให้ 3G ครับเกโคกาครับผม และใช้เป็นคันเบ็ดชั้นยอดครับผม และปาโบฟินนะ น่าจะเอาตัวที่ เซบาเบกี้กลับมาครับผม และมาเป็นนามิอิรุกะกับ เซบีเอะครับผม และบิดารุครับผมจั่ว3ฮะ แล้วโจมตีด้วยดาวกระจายแสงจันทร์ครับผม 2ตัวหลังตัวละ90 damage นะผม จังหวะนี้ยังยากอยู่ฮะ เพราะว่าฝั่งคุณบีมเหลือ2 ฝั่งของคุณเพชรเหลือ6ไพ่ฮะ พอ deck ของคุณบีมก็เป็น deck ตัวเล็กฮะ ยังไงก็ใช้ได้แค่ทีละไพ่อยู่แล้ว และใช้เป็นซูมเพื่อนครับผม หา support 2ใบจากแบทคิงการ์ดกลับเข้าไป deck แล้วสับครับ และเป็นบอสกับโอลิมฮะกับกองที่บางขนาดนี้ครับ น่าจะเตรียมบอสมาปิดเกมแล้วนะฮะ และโปเกกิคายุศูนย์เลยครับ ยังไงก็เจอแน่นอนฮะที่ต้องการนะครับ และมาเป็นคำสั่งของบอสฮะ และมาเลยครับ เลือกบิดารุลากขึ้นมาแล้วตีเลยฮะ โอ้โห ไม่ให้จั่วด้วยครับ ตอนนี้ไพ่ตอนนี้เป็น6-1ฮะ และ support ใบแรกของเขาฮะ ใครครับผม มาแล้วครับผม อิรุกะแมนฮะ และวิวัฒนาการเป็นอิลูกะแมนครับผม แล้วหนีครับผม ใช้ ability ครับ ติด 2G ให้กับอิลูกะแมนฮะ และมาแล้วผมลูกเตะครับยุติธรรมครับ 210 damage นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นมาบน bench นะครับผมท่านี้ก็จะล้มเหลวนะฮะ ก็ต้องขึ้น bench มาก่อนจะตีได้นะฮะท่านี้ แรงแต่ใช้ยากครับ และจังหวะนี้ฮะ ฝั่งคุณบีมใช้ Dark Patch ฮะ ติดจี้ให้กับจาคำลน และใช้เปรย์หายมาตีอีกใบหนึ่งครับผม ชุบจากคำลนกลับมาครับ แล้วตีเลยครับผม ไผ่เป็น6-1ฮะไผ่เป็น5-1ครับขออภัย ตอนนี้นี่คือ ถ้าผ่าน turn ก็จะจบเกมแล้วครับ เพราะว่าจันคำรนพร้อมตี3ตัวฮะ แล้วติด โอ้โห เก็กโคชูริเคนครับ ยิงไป2ตัวครับ โอ้โห คุณเพชรสู้ขัดใจฮะ แล้วก็ยอมเลยครับ ตีโดนตีปุ๊บยอมเลยนะครับผม จบเกมให้สร้างคุณบีมไปครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเรื่องของการ์ดเกมนะครับก็สามารถแวะมาที่ร้านของเรานะครับร้าน Shin Cafe ครับตั้งอยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เปิด 9 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มนะครับผมนอกจากการ์ดเกมนะครับก็จะมีเรื่องของบอร์ดเกมแล้วก็อาหารเครื่องดื่มให้บริการทุกท่านแบบครบวงจรเลยนะครับตอนนี้นะครับทุกท่านในวิดีโอนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกผม Shin Cafe ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ